สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องสื่อภาษาไทย โดยครูโบ เปรมจิตถาคำนะคะ วันนี้โบก็จะมาพาคุณครูนะคะ พาทุกคนทำลูกบอลนะคะ เป็นงานสื่อง่ายๆนะคะ ใช้เป็นสื่อสำเร็จก็ได้นะคะ เอาความรู้ใส่ได้เลยนะคะ หรือจะทำเป็นใบงานให้นักเรียนนั้นได้ แสดงความสามารถทำใบงานใส่ใน ชิ้นงานที่เราทำออกไปก็ได้นะคะ งานตัวนี้ลูกบอลตัวนี้นะคะ เหมาะกับทุกวิชาเลยนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับภาษาไทยเท่านั้นนะคะ เหมาะกับทุกวิชาเลยนะคะ คุณครูก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ได้เลยนะคะ เพื่อให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ เปิดมาที่ PowerPoint นะคะ ตัวนี้โบตั้งค่าเป็นหน้ากระดาษขนาด เอ สี่ เรียบร้อยแล้วนะคะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราไปที่สไลด์ เปิดสไลด์ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่แทรกนะคะ ไปเลือกรูปร่างค่ะ แล้วก็เลือกวงกลมนะคะ อันนี้โบจะทำให้ดูว่าขนาดวงกลมสองวงต่อหนึ่งหน้ากระดาษนะคะ วงกลมก็ความกว้างกับ ความสูงนะคะ ก็ให้เท่ากันนะคะ เรามาดูตรงนี้ได้นะคะ มันจะมีขนาดของความกว้างความสูงบอกอยู่นะคะ ของโบ ขอเอาเป็น สิบสองจุดห้าห้า เซนติเมตรก็แล้วกันนะคะ อ่าพอเราได้ตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาเปลี่ยนสีได้ ก็ให้มาดูที่ตรงนี้ก็ได้นะคะอ่ะเติมสีรูปร่างนะคะ เราชอบสีไหนเราก็เลือกได้นะคะ สีเพิ่มเติม อ่าโบชอบสีนี้นะคะ ขอเอาเป็นสีแดงแล้วกันเนาะ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างนะคะ เราชอบสี อาจจะเอาเป็นสีดำก็เลือกสีดำนะคะ แล้วก็เพิ่มความหนาให้นิดนึงนะคะ อ่า เพิ่มความหนาให้นิดนึงนะคะ อันนี้คือพื้นของวงกลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาเลือกที่ แทรกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกรูปร่างนะคะ แล้วก็มาเลือกที่รูปห้าเหลี่ยมนะคะ รูปห้าเหลี่ยม ก็วางให้ตรงกลางแบบนี้นะคะ ให้สังเกตดูนะคะ ทำ PowerPoint นี่จะทำง่ายมากนะคะ เวลาเรามันอยู่กึ่งกลางไหมนะคะ มันจะมีเส้นสีแดง ขึ้นมาให้เราสังเกตดูอยู่นะคะ อ่าโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ รูปห้าเหลี่ยมนะคะ เราเปลี่ยนสีก็ได้นะคะ เอาเป็นสี สีไหนดีเอ่ย อ่า ขอเป็นสีนี้ก็แล้วกันนะคะ สีเหลืองนะคะ ส่วนเส้นกรอบนะคะ เส้นกรอบรูปร่างก็มาเหมือนเดิมนะคะ ที่ที่เดิมเลยนะคะ ก็เพิ่มความหนาให้นิดนึงนะคะอ่ะเปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า นี่นะคะก็เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าจะใส่ผลงานนะคะก็เดี๋ยวขออนุญาต เอาตรงนี้นะคะ ก็นำรูปคัดลอกแล้วก็นำมาวางได้เลยนะคะวางใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะส่วนอยากใส่ ข้อความนะคะก็เอามาวางตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็พิมพ์นะคะ เปลี่ยนตัวอักษรนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ใส่แล้วก็ตกแต่งได้นะคะ ก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะหรือจะใส่เป็นอ่ะกรอบข้อความนะคะ สวยๆนะคะ อ่ะตรงนี้ เปลี่ยนสีให้นิดนึงนะคะ อ่ะเป็นสีนี้นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการใส่ เนื้อหาใน รูปวงกลมทีนี้นะคะคุณครูบางท่านบอกว่าเอาครูโบอยากได้แบบให้นักเรียนเขียนเองให้นักเรียนเขียนข้อมูลใส่เองจะทำยังไงคะก็ง่ายเลยค่ะคุณครูคะเราก็แค่ สร้าง ให้เป็นขาวดำเฉยๆอะค่ะ นะคะ ก็แค่เปลี่ยนสีเป็นขาวดำไปเลยค่ะแล้วก็เปลี่ยนเส้นกรอบให้หนาขึ้นนิดนึงนะคะ โอเคนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ให้นักเรียนทำเป็น เนื้อหาใส่ทำเป็นผลงานนักเรียนใส่ได้เลยนะคะในตัวที่ช่องว่างนี้นะคะ หรือคุณครูบางท่านบอกว่าอาครูโบอยากได้แบบหนึ่งวงต่อหนึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ เราก็ทำขยายไปเลยค่ะก็เอา ก็ทำให้มันได้หนึ่งวงต่อหน้ากระดาษ เอ สี่ ก็ตามขนาดที่คุณครูต้องการเลยนะคะจะทำเล็กทำใหญ่ก็ได้นะคะอันนี้ตามจุดประสงค์หรือตามความต้องการของ อ่า คุณครูเลยนะคะที่อยากได้ ขนาดของวงกลมนะคะอยากใส่เนื้อหาอะไรก็ได้เลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่ต้องการทำ เกี่ยวกับลูกบอลนะคะ ก็ เพื่อเป็นการติดตามสื่อดีๆต่อไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ